ทันทีเลยใช่ไหม โอ้โหชอบเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวมัวแต่นอนแล้วเขาก็กินหญ้าหมด อดเลยทีเนี้ยแม่นปะ สวัสดีครับวันนี้น้องกินเต็มจะพาท่านผู้ชมไปดูเลยครับ
น้องวัวกินหญ้า
จ้า เดี๋ยวก่อนจะไป ฝากอะไรนะจ้าก่อนจะไป
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพุทธเกษตรHomdin Channel
จ้าแล้วพวกเราก็จะมีกำลังใจ ให้ทำคลิป ใหม่ๆให้ชมต่อไปนะคะไปไปดูกันเลยค่ะว่าน้องกินเต็มพา น้องวัวมากินหญ้า อืม โอ้โหอันนี้เจ้าอะไรเอ
น้อง่แม่
ย อันนี้เจ้าแม็กอืมเจ้าแม็กกินหญ้าก่อนนะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาทักทายใหม่
อ้าว
อ่าไป
ที่สอง
อันนี้เจ้าอะไรเนาะ
จุ่มนั่นเอง
เออหัวจุกหัวจุกอ่ะหัวจุกกินหญ้าต่อเดี๋ยวมาเล่นใหม่ อ่า
ต่อไปกลุ่ม
กลุ่มนี้อ้าว
ยาว
หมูยาวอ่ะ
โกยไปไหน
โอ้ไอ้นี่เจ้าใจ
เจ้าใจฉวย
ใจนะนะ
เอาใจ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 
อ่ามาเจอกันแล้วนะ เจ้าใจกับน้องกินเต็มมาเจอกันแล้วนะครับ ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยเพราะไม่สบายครับ อ่าไปดูเด็กๆกันซิว่า กินหญ้าเป็นยังไงมั่งเนาะถามมาสิ
เออน้อยหยอ
มันอร่อยไหม
อ้าวมาหาปุ๊บเลย
เออ ขี้เล่นขี้เล่นเหลือเกินไปหากินหญ้าปะ มาน้องกินเต็มมาทางนี้มา
โอ้ย จะไปกินตรงนู้น
เออจะไปกินกองใหญ่ๆ
สลับไปสลับมาทำไม
อืม
ทำไม กินตรงไหนก็เหมือนกันแหละ
ก็เดินสลับมันมันมีหลายกองไงไม่รู้ว่าจะกินกองไหนดีใช่ไหม
เจ้าทางงูก็บอกว่าให้น้องวัว
เออเห็นไหนมาดูซิไหนหญ้า มันโตหรือยังลุงบัตรเขาตัดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมันขึ้นยาวหรือยังเนาะ
ยังไม่ยาวว่ะนี่ทางนู้น
ไหน เหรอเดี๋ยวพาไปดูทางนู้นได้ดูทางนี้ก่อน ว่าสวนหญ้าเรามันเป็นยังไงมั่ง
แล้วก็ ไม่เห็นเบื่อสักด้วย
โอ
โอ้ย้
หญ้ากำลังขึ้นเนาะ เดี๋ยวนะ ดูเจ้ากาแฟก็กินอย่างอร่อยอร่อยเชีย
ได้ใจ
อืม
กินหนังไอ้เหี้ยอะไร ไม่เบื่อ
เจ้าจ๋อยนี่ก็ชอบอยู่คนเดียวชอบกินคนเดียวเนาะ ชอบอยู่ตัวเดียวชอบกินตัวเดียวอือหือฉันคิดถึงมากเหลือเกินเลยเนี่ย โอ้ คิดถึงเหลือเกิน
ยาวคนเดียว
อืม กินหญ้ากองใหญ่ตัว คนเดียวเลยตัวเดียวเลยเห็นน้องกินเต็มไปไม่ได้เลยเจ้าจ๋อยนี่ต้องนอนให้นั่ง ทันทีเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โหชอบเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวมัวแต่นอนแล้วเขาก็กินหญ้าหมด
โอ้ อืม
อดเลยทีเนี้ยแมนปะ
อืม
มัวแต่นอนให้เขาเล่น
อืม
เออ ไหนเจ้าแม่ก็อยากมาเล่นกับเขาด้วยแล้วน่ะ
อะไร งอนแล้ว
โอ้งอนเลย น้องกินเต็มก็สนใจแต่เจ้าจ่อยเขาบอกว่างั้นเนาะ
จอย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 
อืม
จอย
นี่
ได้หรือเปล่า
อ้อนเชียวอ้อนเชียวนั่นนะเนี่ย เห็นแล้วไม่เป็นไม่ได้เลย
จึ๊ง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 
อืม
ว้าปูนี่
ไม่รีบกินหญ้านะเขาจะกินหมดนะเออ อดนะจ๊ะ
ระวังเขาจิ้มเบอร์เราเขามาจิ้มนะ
อืม เอาลูกกินหญ้าก่อน
เดี๋ยวสิ
ลูกก่อนเร็ว
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
มาแต่นอนให้น้องกินเต็มเล่นน่ะ
เดี๋ยวสิ ไปคุยกระจายกันนะ
จะได้กินหญ้าไหมนี่เนาะ
เขาจะแย่งกิน
มัวแต่อ้อนน้องกินเต็มอยู่เนี่ย
อืม
เดี๋ยวน้องกินเต็มพาไปดูสวนหญ้าซิว่า เป็นยังไงมั่งเรามีหญ้าหลายแบบนะมีหญ้าต้น
โตน่าหรอ
แล้วก็มีหญ้า อ่าอะไรนะหญ้าตัดหญ้าหญ้าสั้นๆอ่ะหญ้าเป็นต้นๆก็มี
ย่า
หญ้าเป็นต้นๆเขาเรียกหญ้าอะไรเนาะหญ้าอะไรนะหญ้าเนเปีย ใช่ไหม
ใช่
อ่า
เดี๋ยวเปีย
กับหญ้าอะไรหญ้าลูซี่
นู่น ใช่ไหม
ไหน
พูดยังไม่ทันคำแยกกินแล้ว
อ่ามีคนมาแย่งกินแล้วหมดแต่นอนนั่นแหละ
เย้
อ๋อจะได้กินไหมเนี่ยเนาะ
ไม่ได้กินหรอก
เออ หมดแต่นอนอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวอดเลยทีเนี้ย
กินน้ำมือ อ่ะกินน้ำมือเอากินแล้ว
หรือจะรอให้น้องกินเต็มป้อนนี่น่ะ โอ้โห
ไม่จริง
จะสบายเกินไปแล้วนะนั่น จะให้น้องกินเต็มป้อนยาล่ะเจ้าจอย
จอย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 
สบายเกินไปแล้วนะ หืม ไหน
กินไม่ได้
โอ้
ไม่แอบหรอก
เดี๋ยวเขาก็กินหมดที่
เร็วๆกิน
เขากินหมดแล้วเด้อน้องน้องจอยเอ้ยน้องจอยเอ้ย
ยังเลยอ่ะกินเองมาตัด
เออกินเองแล้วกันเห็นไหมพี่กินเต็มเขาบอกกินเองแล้วกัน ขี้เกียจกินจะให้ป้อน เออเดี๋ยวเขาก็กินหมดหรอก อดนะจะบอกให้นะ
เดี๋ยวมันมาอีกตัวแล้ว
อดนะจ๊ะ
อดแล้วจะจด
อืม
วันนี้อดหนึ่งวันแล้วจอ
อดนะจ๊ะ ใครเขาจะป้อนนะจ๊ะเขาไม่ป้อนหรอกนะจ๊ะ ใช่ไหม อืม
แดงแล้วกัน
โอ
วันนี้กินจบจบเจ็บๆเลย
้ อืม
เจ็บน้ำตาล
ดูสิ
น้ำตาลเนี่ยก็ เรียกเพื่อนเนี่ยนะ น้ำตาลเป็นพี่นั่นแหละ
อืม ใช่แล้วตามตามเป็นพี่เจ้าจ่อยเป็นน้อง อืม เรา เดินออกไปข้างนอกให้เจ้าจ่อยมันกินหญ้าไหม แกล้งมัน ให้มันนอนนี่แหละเดี๋ยวแล้วเขาก็กินหญ้าหมดหรอกใช่ไหม อืม เจ้าจ่อยเอ้ยจะกินหญ้า ให้อิ่มเด้อ
ไม่กินยาหมิ่น
อื
กินได้อีกไหมเนี่ย ไปกินด้านในก็
โอ้ดูหญ้าอยู่กองหญ้าสิจ๊ะกองหญ้าเบ้อเลย เดี๋ยวก็อิ่มแล้วเดี๋ยวกินไปก็อิ่มแล้วเนาะมาเรามาจบคลิปกันเพียงเท่านี้ดีกว่าเนาะ อ้าวก่อนจะจบคลิปฝากอะไรนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเจ้าเต็มของปี Channel
จ้า
แล้วเราจะมีคลิปใหม่ๆให้ชม
จ้าอ่ามาสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยครับอ่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ใจ
โอ้ เห็นยังเนาะแก้วแวว อีหลาเห็นยัง อีหลากีดือเห็นยัง หืมตื่นแล้วบ่นี่เพิ่งลุกมาเนี่ย ตื่นแล้วบ่เนี่ย หืม ตื่นหรือยัง ตื่นละ ตื่นละ หืม จะไปลงน้ำหรือยังไปนอนน้ำบ่ อีหลาจะไปนอนน้ำบ่จะพาไปนอนน้ำเนาะ โอ้ไปกินหญ้านี่แซ่บบ่กินหญ้านี่ฮะ แซ่บบ่ หืมว้าว หืม